สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เช่นเดิมค่ะ กลับมาพบกับคุณครูพี่พลอยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ เรามาเฉลยแบบฝึกหัดของสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พี่พลอยให้เด็กๆเติมตัวสะกดในมาตรากลม กก กบ กง และกล ลงในช่องว่างให้เป็นคำที่มีความหมาย แล้วเขียนคำอ่านของคำใช่ไหมคะ พี่พลอยให้การบ้านไว้ทั้งหมด สิบห้า ข้อ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เติมตัวสะกดมาตราอะไรคะ อ่า เติมตัวอะไรดีคะ เติมพอพานนะคะ อ่านว่าอาพับค่ะ อ่าเด็กๆดูคำอ่านด้วยนะคะ คำอ่านอย่าลืมนะคะ อาพับพอพานอยู่ในมาตราแม่กบใช่ไหมคะ เวลาเราเขียนคำอ่าน พอพานก็จะกลับไปที่แม่ของมันก็คือบอใบไม้นั่นเองค่ะ ข้อที่สองเติมตัวอะไรคะ เติมคอระฆังค่ะ มอเอกอเมฆคอระฆังอยู่ในมาตราแม่กกใช่ไหมคะ ต่อไป ข้อที่สามโลภหรือเด็กๆบางคนอาจจะเติมกอไก่เป็นคำว่าโลกก็ได้นะคะ ดูสะกดคำลอโอบอโลภพอสำเภาอยู่ในมาตราแม่กบค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่สี่เติมตัวอะไรนะ ข้อนี้ง่ายมากง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เติมขอไข่ และเมื่อเราเขียนคำอ่านขอไข่ก็จะกลับไปที่แม่ของมันก็คือ กอไก่นั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านะคะ โชค ชอโอกอโชค เด็กๆดูตามไปด้วยนะคะ ข้อที่หก อ่ามีให้เติมสองตัวนะคะ ตัวแรกเติมมอม้า ซออุมอซุมไม่เอกซุ่ม ตัวที่สองเติมมอม้าเช่นกันค่ะ ซออามอซามไม่เอกซาม ซุ่มซาม ข้อที่เจ็ดอะไรคะ อ่าเติมงองูอยู่ในมาตราแม่กงนะคะ มาตราแม่กงเป็นมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราไหมคะเด็กๆอ่าเก่งมากๆเลยค่ะ มาตราแม่กงเป็นมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา เพราะว่ามีตัวสะกดเพียงแค่หนึ่งตัวใช่ไหมคะ ต่อไป รังนกค่ะ ข้อที่เก้า คำว่าเข็มหรือเด็กๆบางคนอาจจะเขียนเป็นคำว่าเข็นก็ได้นะคะ ข้อที่สิบการเวลา ข้อนี้เด็กๆบางคนเนี่ยเวลาเขียนคำอ่านจะเขียนคำว่า เขียนการเวลาติดกันเลยนะคะ อ่าต่อไป บุญคุณ บออุนอบุญคออุนอคุณอยู่ในมาตราแม่กลนะคะเด็กๆต่อไปนุ่มนวล ข้อที่สิบสามลูกอม อ่าดูพยางค์แรกนะคะลูกก็คือมีกอไก่เป็นตัวสะกดซึ่งอยู่ในมาตราแม่กกนะคะ มาตราแม่กกจำได้ไหมคะมีตัวสะกดทั้งหมดกี่ตัวแล้ว อ่ามีตัวสะกดทั้งหมดสี่ตัวใช่ไหมคะมีกอไก่ขอไข่คอควายและก็คอระฆังนะคะเด็กๆอ่า ต่อไปข้อที่สิบสี่จราจรเติมรอเรือนะคะเด็กบางคนเอ่อจะเติมเป็นลอลิง ถ้าจราจร จะใช้ลอลิงทั้งสองตัวเลยนะคะเด็กๆ จราจรนะคะไม่ใช่จาราจรนะ จราจรนะคะเด็กๆต่อไปกราฟ อยู่ในมาตราแม่กบนะคะกรอาบกราบไหมปรีกราฟหรือเด็กบางคนอาจจะ เติมเป็นคำว่ากราบก็ได้กรอาบกราบนะคะ อ่าต่อไปค่ะ วันนี้เราจะไปตะลุยอวกาศกันนะคะเด็กๆอ้าววันนี้พี่พลอยก็จะมีปริศนาคำทายมาฝากเด็กๆค่ะ ปริศนาคำทายมาตราแม่กลนะคะพร้อมที่จะเล่นหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะกติกาง่ายมากๆเลยค่ะเมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้วให้เด็กๆเขียนคำตอบลงไปในสมุดนะคะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยค่ะ ปริศนาคำทายข้อที่หนึ่งนะคะ อะไรเอ่ยแต่งชุดสีขาวคอยเฝ้าคนไข้หมอสั่งสิ่งใด รับใช้ทันที อะไรนะ เด็กๆคิดออกไหมคะ อ่าเฉลยนะคะก็คือ พยาบาลนั่นเองค่ะ คำว่าพยาบาลนะคะเด็กๆสังเกตจะมีลอลิงเป็นตัวสะกดนะคะ แต่ลอลิงอยู่ในมาตราตัวสะกดไหนเดี๋ยวเรามาฟังตอนเล่นปริศนาคำทายเสร็จนะคะ ปริศนาคำทายข้อที่สอง อะไรเอ่ยตาเป็นไฟใจเป็นเหล็ก อะไรนะ ใบให้นะคะมีสี่ล้อค่ะง่ายมากๆเลยค่ะ เฉลยก็คือรถยนต์นั่นเองค่ะ ปริศนาคำทายข้อที่สามนะคะ อะไรเอ่ยข้างนอกขรุขระเป็นหนาม ข้างในงามอร่ามเหลือง ใบให้นะคะเป็นผลไม้ค่ะ ผลไม้นะคะมีเปลือกข้างนอกก็คือจะเป็นหนาม อะไรนะ มีสองพยางค์ค่ะเด็กๆเฉลยนะคะ ทุเรียนค่ะเห็นแล้วอยากกินกันเลยใช่ไหมคะ ปริศนาคำทายข้อต่อไปนะคะ อะไรเอ่ยบีบก้นออกปาก ใบให้นะคะเด็กๆจะต้องใช้สิ่งนี้ เอ่อหลังตื่นนอนพอตื่นนอนเสร็จเราเดินเข้าห้องน้ำเราต้องใช้สิ่งนี้ค่ะ คิดออกหรือยังคะ เฉลยนะคะก็คือ ยาสีฟันค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ อะไรเอ่ยกินทางก้นออกทางปากอะไรนะกินทางก้นออกทางปาก เด็กๆคิดออกไหมคะ คำตอบที่เด็กได้จะต้องอยู่ในมาตราแม่กลนะคะเด็กๆเฉลยนะข้อนี้คำตอบก็คือ ปืนค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะคำตอบในปริศนาคำทายจะมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดบ้างคะ มีนอหนู ตัวอะไรอีกคะลอลิง อ่าเด็กๆคิดว่าสองตัวนี้เป็นตัวสะกดในมาตราอะไรคะ มาตราแม่ กลนั่นเองค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้มาตราแม่กลนะคะ มาตราแม่กลเป็นมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา มาตราแม่กล มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะแต่นอกเหนือจากนอหนูแล้วยังมีตัวอื่นอีกห้าตัวนะคะในมาตราแม่กลค่ะ ว่าแต่ห้าตัวนั้นมีอะไรบ้างเราไปรู้จักพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่า มีตัวอะไรบ้างคะ มียอหญิงนะคะ มีนอเนน มีลอลิง มีลอจุฬา มีรอเรือนะคะ ให้นักเรียนจำไว้นะคะว่าทั้งห้าตัวและรวมทั้งนอหนูนะคะ อีกตัวรวมเป็นหกตัว เมื่ออยู่เป็นตัวสะกดของคำไหนจะเรียกว่า เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กลทันทีนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนคำที่ มีนอหนูเป็นตัวสะกด นอเนนเป็นตัวสะกด และ ยอหญิงเป็นตัวสะกดนะคะ วันนี้เราเรียนพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดสามตัวนะคะ ที่อยู่ในมาตราแม่กลนะคะ อีกสามตัวเราจะเรียนในคาบหน้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักคำมาตราแม่กลนะคะ โดยที่ใช้นอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ เด็กๆสังเกตง่ายๆเลย ถ้าคำไหนที่มีนอหนูอยู่ด้านหลังคำเลย จะเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กลนะคะ เด็กๆ คำที่หนึ่งภาพนี้ภาพอะไรคะ บ้านใช่ไหมคะ เอาอ่านพร้อมกันค่ะ บ้าน อ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ บ้าน บออานอบานไม่โท บ้าน เห็นไหมคะว่ามีนอหนู เป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปค่ะ รู้จักไหมคะ ภาพนี้คืออะไรคะ ภาพนี้ก็คือ พาน อ่านพร้อมกันค่ะ สามรอบเลยนะคะ พาน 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 ต่อไปค่ะ แว่นตา แว่นตา ดินสอ ดินสอ อะไรเอ่ยคะภาพนี้ ก้อนหิน ก้อนหิน พื้นดิน พื้นดิน เดินเล่น เดินเล่น บานชื่น บานชื่น บานชื่นเป็นชื่อดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะเด็กๆ ต่อไป เพื่อนกัน เพื่อนกัน เขียนอ่าน เขียนอ่าน เด็กช่วยกันอ่านด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคำที่มียอหญิงเป็นตัวสะกดค่ะ ซึ่งยอหญิงจะอยู่ในมาตราแม่กลนะคะ เราเขียนด้วยยอหญิงนะคะแต่เวลาเราอ่านสะกดคำจะเป็นนอหนูนะคะเวลาเราเขียนคำอ่านก็จะเขียนเป็นนอหนูนะคะยอหญิงซึ่งจะอยู่ในมาตราแม่กลนะคะเด็กๆอ่าคำที่หนึ่งเชิญอ่าเราใช้ยอหญิงเขียนนะคะลูกแต่เวลาเราเขียนคำอ่านเราจะต้องเขียนกลับไปที่แม่ของมันก็คือนอหนูนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะกล้าหาญ กล้าหาญ เห็นไหมคะเวลาเราสะกดเราอ่านจะเหมือนมีนอหนูใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ เหรียญ หอรอเอียยอเหรียญแต่เมื่อเราเขียนสะกดคำอ่านเราจะเขียนเป็นนอหนูนะคะเด็กๆต่อไปทำบุญ ทำบุญ ปัญญา ปัญญา กุญแจ กุญแจ สัญญา สัญญา ปัญหา ปัญหา รำคาญ รำคาญ อัญชัน อัญชันรู้จักไหมคะดอกอัญชัน อ่าต่อไปนะคะ คำที่มีนอนเนนเป็นตัวสะกดค่ะสังเกตง่ายๆเลยนะคะถ้านอนเนนอยู่หลังสุดก็คือจะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ คำแรกก็คือเครื่องหมายอะไรคะเด็กๆในวิชาคณิตศาสตร์จะใช้เครื่องหมายนี้ นี่ก็คือคูณนั่นเองค่ะคออูนอ คูณ ต่อไป โบราณสะกดค่ะบโอโบ รออานอรานเห็นไหมคะเวลาเราเขียนเราจะเขียนด้วยนอนเนนนะคะแต่เมื่อเราเขียนคำอ่านนอนเนนก็จะ เปลี่ยนเป็นนอนหนูเพราะว่าเวลาเราเขียนคำอ่านมันจะต้องกลับไปที่แม่ของมันนะคะนอนเนนอยู่ในมาตราแม่กลนั่นเองค่ะเด็กๆอย่าลืมนะคะ ขอบคุณ สะกดค่ะ ขออบขอบคออุนอคุณ ขอบคุณ คุณแม่ คุณแม่ สะกดค่ะ คออุนอคุณ มอแอแม่ไม่เอกแม่ คุณแม่ คุณครู คุณครู สะกดค่ะ คออุนอคุณ คอรออูครู คุณครู เด็กๆช่วยคุณครูสะกดด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ สัญญาณ สัญญาณ สออะนอสัญ ยออานอยาน สัญญาณ คำนวณ คำนวณ คออำคำ นออัวนอนวล คำนวณ ตัวนี้สระอัวนะคะ เมื่อสระอัวเนี่ยตอนแรกที่จริงจะต้องมีไม้หันอากาศด้วยใช่ไหมคะที่เป็นสระอัว แต่เมื่อมีนอนอหนูที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดเนี่ยนอนเนนที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดเนี่ยไม้หันอากาศก็จะแปลงร่างหายไปนะคะ ต่อไปค่ะบริเวณ สะกดนะคะบอบรอิริวเอนอเวนบริเวณ อ่าวันนี้ก็จะมีเกมนะคะทายคำจากภาพเราเคยเล่นไปแล้วใช่ไหมคะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันค่ะ อ่าพี่พลอยให้ภาพแหวนมานะคะมีไม้หันอากาศ ตามด้วยพี่นอนหนูค่ะ สระเอ พอพานนะคะ อ่าตามด้วยผู้หญิงค่ะ คำนี้คือคำว่าอะไรนะคะ อ่าดู เด็กๆจะ เขียนเป็นคำว่าอะไรคะ คำตอบก็คือ วันเพ็ญค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อ่ามีภาพอะไรมาให้นะ อ่ามีภาพไข่ค่ะ ตามด้วยออ่าง อุ้ยพี่งองูก็มาด้วยค่ะ มีขอไข่อีกตัวหนึ่งค่ะ ตามด้วยวอแหวนหมดหรือยังนะเด็กๆอ่ายังมีอีกใช่ไหมคะมีไม้หันอากาศด้วยค่ะ หมดแล้วแน่ๆเลยพี่พลอยว่าหมดหรือยัง ยังนะคะมียอหญิงนะคะมีผู้หญิงตามหลังมาค่ะ อ่าเด็กๆเรียงเป็นคำเลยค่ะ คำตอบก็คือของขวัญค่ะ ตอบถูกกันบ้างหรือเปล่าคะ มาข้อต่อไปนะคะอ่ามี อ่างน้ำค่ะมีอ่าง อ่างน้ำแทนตัวแทนพยัญชนะตัวไหนคะเด็กๆตามด้วยสระอา ตามด้วย หีบค่ะ อ่าพี่สระอามาสองตัวเลยวันนี้สุดท้ายก็คือมีเรือมีเรือแล่นมาด้วย เรียงเป็นคำได้คำว่าอะไรคะเด็กๆได้คำว่า อาหารค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ อ่าพี่เรือมาอีกแล้ว ตามด้วยสระอา คำว่าอะไรนะ ต่อไป ตามด้วยงองูค่ะหมดหรือยังคะเด็กๆยังมีอีกมีวอแหวนไม้หันอากาศ ตามด้วยพี่ลิงเจ๊กเจ๊กค่ะถือกล้วยมาด้วยเรียงเป็นคำว่าอะไรคะ ได้หรือยังเฉลยนะคะ รางวัลค่ะ เล่นเกมจบแล้วนะคะก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดเดี๋ยวเรามาเคลื่อนไหวท่าทางประกอบเพลงมาตราแม่กลกันนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
แม่กลแม่กลแม่กลพวกเราทุกคนเรียนแม่กลพลันฉันนอนตื่นก่อนไก่ขันฉันนอนตื่นก่อนไก่ขันคำแม่กลนั้นลงท้ายด้วยนอเด็กๆพวกเราทุกคนมันฝึกฝนอย่ามัวรีรออ่านเขียนเรียนกันอย่าท้ออ่านเขียนเรียนกันอย่าท้อมาเถิดนอเรียนคำแม่กล แม่กลแม่กลแม่กลพวกเราทุกคนเรียนแม่กลพลันฉันนอนตื่นก่อนไก่ขันฉันนอนตื่นก่อนไก่ขันคำแม่กลนั้นลงท้ายด้วยนอเด็กๆพวกเราทุกคนมันฝึกฝนอย่ามัวรีรออ่านเขียนเรียนกันอย่าท้ออ่านเขียนเรียนกันอย่าท้อมาเถิดนอเรียนคำแม่กลมาเถิดนอเรียนคำแม่กล
ฟังเพลงมาตราแม่กลจบไปแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆจำคำอะไรบ้างคะที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลคะ อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดมาฝากค่ะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือหน้ายี่สิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรายังใช้หนังสือเล่มนี้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราเปิดหน้ายี่สิบเจ็ดค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ทำหน้ายี่สิบเจ็ดไปนะคะแต่เราทำข้อสองใหญ่ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้อข้างล่างค่ะเพราะว่าข้อสองใหญ่ เอ่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้เติมตัวสะกดแล้วก็เขียนคำอ่านใช่ไหมคะแต่ยังมีให้เด็กๆจำแนกคำตามมาตราตัวสะกดด้วยเรายังไม่ทำทีใช่ไหมคะ เปิดหรือยังคะ อ่า นี่คือแบบฝึกหัดเหมือนกันไหมคะเด็กๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราทำข้อข้างบนใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะอ่าเด็กๆดูข้อที่สองใหญ่ข้อข้างบนเลยค่ะนิ้วชี้ชี้ด้วยนะคะเดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะ อ่าข้อสองใหญ่นะคะเติมค่ะเติมตัวสะกดในมาตรากลมกกกบกงและกลลงในช่องว่างให้เป็นคำที่มีความหมายแล้วเขียนคำอ่านของคำและจำแนกคำตามมาตราตัวสะกดให้ถูกต้อง อ่า เด็กๆก็เอาคำจากข้อข้างบนนะคะข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้าค่ะมาจำแนกนะคะ อ่าดู ก่อนที่จะทำอย่าลืมอะไรคะ ขีดเส้นคู่นะคะ เราจะทำงานทุกครั้งเราต้องขีดเส้นคู่นะคะให้เรียบร้อย อ่าคราวนี้ข้อข้างล่างเนี่ย มีมาตรา มีมาตราอะไรบ้างคะเอาชี้ มีมาตรากลมมาตรากก มาตรากบ มาตรากงและมาตรากลนะคะเราเรียนมาหมดแล้วใช่ไหมคะ อ่าง่ายๆให้เด็กๆดูคำเนี่ยดูคำจากทั้งสิบห้าคำ แล้วเราดูนะคะว่าอยู่ในมาตราอะไรเราก็มาจำแนกให้ตรงตามมาตรานะคะรอบนี้ไม่ต้องเขียนคำอ่านนะคะเอาเฉพาะคำมาอ่าพี่พลอยจะยกตัวอย่างมาตรากลมให้นะคะมาตรากลมเนี่ยเป็นมาตราตัวสะกดที่ ตรงตามมาตรา มาตรากลมมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะเด็กๆมีมอม้าเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะยังไม่ลืมทีใช่ไหมคะเด็กๆอ่า เราก็ดูคำในมาตรา ในมาตราว่ามาตรากลมมีคำอะไรมั่งอ่าดู มอม้าคำนี้ใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่ ให้ดูพยัญชนะด้านหลังนะคะอ่าพี่พลอยเจอแล้วนี่มีมอม้าเป็นตัวสะกด คำว่าซุ่มตามนักเรียนก็เอาคำว่าซุ่มตามมาเขียนให้ตรงกับมาตรากลมเลยนะคะ อ่าแล้วคราวนี้เด็กๆพอเอามาเขียนเสร็จ เด็กๆดูด้วยนะคะอ่าดูอย่างเช่นคำว่าลูกอม พยางค์ที่สองเนี่ยมันอยู่ในมาตรากลมใช่ไหมเด็กๆก็ต้องเอามาเขียนตรงนี้นะลูกอมและเด็กๆช่วยขีดเส้นใต้คำว่าอมนะคะ อ่าพอคำว่าลูกรออูกอ ลูก กอไก่อยู่ในมาตราแม่กกใช่ไหมคะเราก็เอามาเขียนในช่องมาตราแม่กกค่ะ ลูกอมและขีดคำว่าลูกโอเคไหมคะเด็กๆอ่า ต่อไป เช่นเดิมนะคะช่องทางการส่งงานให้ผู้ปกครองถ่ายรูปแบบฝึกหัดส่งในไลน์ของคุณครูนะคะแต่ถ้าผู้ปกครองไม่สะดวกให้นำมาส่งเปิดเทอมได้ค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะในวันนี้พี่พลอยสอนเรื่องมาตราแม่กลไปใช่ไหมคะมาตราแม่กลเนี่ยมีตัวสะกดทั้งหมดกี่ตัวคะ อ่าทั้งหมดหกตัวนะคะรวมนอนหนูด้วยเป็นหกตัวนะคะ อ่าวันนี้พี่พลอยสอนแค่สามตัว เดี๋ยวพอคาบหน้าพี่พลอยก็จะสอนอีกสามตัว โอเคไหมคะ อ่าตอนนี้นะคะโรงเรียนก็ยังเปิดเรียนไม่ได้เราก็จะกลับมาพบกันในรูปแบบออนไลน์อีกนะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะแล้วพบกันใหม่คาบหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ